สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับข่าวด่วนนะฮะสำหรับวันนี้ เราได้นำเอาเรื่องราวต่างๆนะมานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน สืบเนื่องจากกรณีที่มีกลุ่ม นักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับอันเป็นลูกหลานของเราเนี่ย ได้มีการถูกยุยงปลุกปั่นหรือไม่ จากกลุ่มผู้ไม่หวังดี และจากกลุ่มนักการเมืองกลุ่มหนึ่งที่ต้องการเข้ามามีอำนาจ ซึ่งก่อนจะเลือกตั้งนั้นเนี่ย ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ารัฐธรรมนูญปีหกสองเป็นอย่างไร ถ้าสมมุติว่ามันไม่ดี ทำไมไม่คัดค้านตั้งแต่ต้น แต่ปรากฏว่าก็ลงมาเล่นตามกติกานั้น หลังจากมาเล่นตามกติกานั้นก็พยายามที่จะแย่งชิงการขึ้นมานั่งตำแหน่ง ผู้บริหารประเทศ ทั้งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและก็ตำแหน่งรัฐมนตรีอื่นๆแต่ปรากฏว่า ไม่สามารถเข้ามาเป็นรัฐบาลได้ ก็พยายามยุยงปลุกปั่น นะครับให้เกิดความวุ่นวายขึ้น จากกลุ่มเยาวชนปลดแอกมาเป็นประชาชนปลดแอกและก็มาเป็นคณะราษฎรหกสามดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เราได้เฝ้าจับตามองมาอย่างยาวนาน นะครับ แรกๆนั้นเราไม่ได้ไปขัดขวางใดๆเพราะเราถือว่าการเรียกร้องเป็นสิทธิ์ตามที่ท่านอ้างบอกว่า เป็นสิทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ และเป็นสิทธิ์ในการที่จะออกมาตามการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ซึ่งต่อมา ก็มีการพูดออกมาเป็นวาทกรรมอีก บอกว่าออกมาไล่เผด็จการ ในสภา ทีนี้มันก็เลยเกิดความขัดแย้งในสองกรณีก็คือหนึ่งคุณบอกว่าณเวลานี้ปกครองในระบอบประชาธิปไตย แต่คุณออกมาไล่เผด็จการ นั่นหมายถึงว่า เผด็จการยังมีอยู่ในสภา โดยท่านบอกว่าเป็นกลุ่มที่สืบทอดอำนาจมาจากการยึดอำนาจ ทีนี้มันต้องมองย้อนกลับไปว่าก่อนที่จะมีการยึดอำนาจนั้นเราปกครองด้วยระบอบอะไร เราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยใช่หรือไม่ แล้วทำไม จึงต้องมีการยึดอำนาจ นั่นก็เพราะว่า เราแพ้ไม่ยอมแพ้ อยากเป็นใหญ่ จึงพยายามนำเอามวลชนทั้งเสื้อแดงเสื้อเหลืองลงมาสู่ถนน เล่นการเมืองกันริมถนน ฝ่ายนี้แพ้ก็ขนคนออกมา ฝ่ายนู้นแพ้ก็ขนคนออกมา ทีนี้ก็เลยจะถามกลับไปว่า ไอ้กรณีที่ใครแพ้ใครชนะเนี่ยถามว่าประชาชนมีส่วนร่วมตรงนั้นด้วยหรือไม่ ประชาชนเองก็ต้องตระหนักว่าตัวของประชาชนเองเป็นผู้เลือกนักการเมืองเหล่านั้นด้วยตัวของตัวเอง จะชอบฝ่ายไหนไม่ชอบฝ่ายไหนนั้นมันเป็นสิทธิของตนเอง ไม่มีใครไปบังคับ ยกเว้นกลุ่มคนที่เห็นแก่เงิน ที่พูดกันนักกันหนา เงินบ่มากาบ่เป็น อันนั้นเป็นส่วนหนึ่ง และเมื่อประชาชนตัดสินใจเลือกใครเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติให้ความสำคัญกับผู้ที่ถูกเลือกเข้ามา ไม่ว่าจะดีหรือเลวอย่างไรก็ตาม แต่ในที่สุดเมื่อท่านไม่ได้อำนาจ ท่านก็พยายามที่จะยุยงปลุกปั่นให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเหล่านั้นออกมาก่อความวุ่นวายให้กับชาติบ้านเมือง จนในที่สุดก็ลามปาม ดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ แรกๆก็บอกว่าต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับต้องการให้ท่านพลเอกประยุทธ์ลาออกนะครับ และก็อะไรนะไม่ต้องการรัฐบาลแห่งชาติ หรืออะไรต่างๆเหล่านี้เราก็เห็นด้วยครับ ถ้าท่านออกมาเคลื่อนไหวตามระบอบประชาธิปไตย แต่ท่านบอกว่าท่านออกมาไล่เผด็จการ มันก็เลยทำให้งงว่าสรุปแล้วการปกครองในขณะนี้เป็นประชาธิปไตยหรือเป็นเผด็จการ มีการเลือกตั้งหรือไม่ และที่ผ่านมามีการเลือกตั้งหรือไม่ และปัญหาทั้งหมดมาจากใคร มาจากนักการเมืองใช่หรือไม่ ที่สร้างปัญหาให้กับบ้านเมือง ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน เท่าทุกวันนี้ แบ่งแยกประชาชนออกมาเป็นหลายๆฝ่าย แล้วก็มีการปราบปราม ประชาชนถูกฆ่า ถูกยิง บาดเจ็บ พิการ และล้มตาย เป็นจำนวนไม่น้อย ถามว่าบรรดาแกนนำเหล่านั้นเคยตายบ้างไหม ไม่เคยมี อย่างมากก็หนีไปต่างประเทศเสวยสุข แต่ประชาชนก็ยังอดอยากยากไร้อยู่ในประเทศนี้ แต่ที่จะช่วยกันจับไม้จับมือกันนะครับ ในการพัฒนาประเทศ กลับพยายามทำลายกัน อันจะนำไปสู่ความเสียหาย ดังที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้แหละครับ การเมืองก็จะเป็นอย่างนี้ คือการที่จะปฏิรูปอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ มันต้องมองว่านักการเมืองเนี่ยปฏิรูปตนเองก่อนได้หรือไม่ และการเข้ามาเป็นนักการเมืองคุณเข้าใจหรือไม่ว่าเป็นผู้แทนราษฎรนั้นต้องเข้ามาทำอะไร เข้ามาช่วยเหลือดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างไร ลงไปหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนเก็บข้อมูลจากประชาชนขึ้นมาให้รัฐบาลดูสิครับ ถ้ารัฐบาลไม่ทำท่านเข้าไปด่าในสภารัฐบาลไม่ทำท่านเอาไปแฉตอนเลือกตั้งใหม่ท่านก็จะได้ใจประชาชน แต่นี่พอท่านไม่ได้อำนาจท่านก็ยุยงปลุกปั่นให้ประชาชนออกมาทะเลาะกัน ปั่นหัวเด็กและเยาวชนของชาติ ปั่นถึงขนาดไม่ให้เรียกพ่อเรียกแม่ไม่เคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่เคารพสถาบัน ถามว่าถ้าถึงขนาดนี้เนี่ยนี่แหละครับคืออนาคตของชาติ นี่แหละครับคืออนาคตที่จะไปบริหารประเทศชาติในวันข้างหน้า และถ้าคนเหล่านี้ต่างก็ไม่เคารพใคร และเมื่อท่านได้ไปเป็นรัฐบาลมันจะเคารพท่านหรือไม่ และที่สำคัญ เมื่อท่านเล่นการเมืองข้างถนนได้ท่านเป็นรัฐบาลแล้วท่านไม่คิดเหรอครับว่าคนอื่นเขาต้องออกมาไล่ท่านอย่างนี้เหมือนกัน มันก็จะเป็นงูกินหางอย่างนี้ไม่รู้จบเป็นวงจรอุบาท ที่นักการเมืองพยายามสร้างกันขึ้นมาไม่ใช่มาจากประชาชนไม่ใช่มาจากนักเรียนนิสิตนักศึกษา เขาเหล่านี้คนเหล่านี้ถูกปลุกปั่น แต่พอมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนออกมาปกป้องสถาบันตามที่ท่านได้ลามปามไงครับ พอลามปามตรงนี้ปุ๊บเนี่ยต้องการล้มล้างสถาบันนะมีการ แสดงวาจาจ้วงจาบหยาบช้า หลายครั้งหลายหนบนเวที การอภิปรายของพวกท่าน หลายคนได้ฟังหรือเปล่าก็ไม่รู้พอมาตอนหลังเขาบอกว่าใครเขาบอกจะล้มล้างสถาบันเขาจะปฏิรูปนะฮะ ไอ้คำหลังนี่เพิ่งมาพูดใช่ไหมฮะหลังจากเห็นว่าเฮ้ยคนเสื้อเหลืองออกมาเยอะแยะมากมายแล้วเขาปกป้องสถาบัน คุณก็ไปว่าเขาอีก หาว่าคนเสื้อเหลืองออกมานะถูกกะเกณฑ์ออกมาเหมือนสัตว์ เห็นไหมฮะคุณดูถูกดูหมิ่นคนเสื้อเหลืองคุณเหยียบย่ำคนเสื้อเหลืองมากจนเกินเหตุ ผมบอกได้เลยนะครับว่า ยี่สิบเอ็ด ตุลา สองห้าหกสาม ที่ผมนำมวลชนเสื้อเหลืองออก ไปแสดงมติรวมพลังปกป้องสถาบันที่จังหวัดลำปางนั้นเนี่ย ไม่ได้มีใครจ้างไม่ได้มีใครวานไม่มีใครให้เงินแม้แต่บาทเดียว เราออกมาด้วยความ เจ็บช้ำน้ำใจจากการกระทำของพวกคุณ จากการที่ไปฉีกป้ายที่มท สาขาลำปาง จากการที่ท่านมาด่าจากการที่ท่านไปขวาง รถเสด็จของสมเด็จราชินี อย่างนี้แหละครับท่านยังมองบอกว่า ท่านไม่ได้คิดจะล้มล้างแต่ท่านต้องการปฏิรูปแล้วถามว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ทำไมจะต้องปฏิรูปไปเกี่ยวข้องอะไรกับพวกท่าน ท่านบอกว่าสถาบันไปเกี่ยวข้องกับการเมือง เขาลงมาสั่งการอะไรท่าน ท่านทำธุรกิจกัน ท่านอยู่กัน พระองค์ท่านเคยมา ขอเงินพวกท่านหรือไม่ บางคนก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ยกแผ่นดินนี้ให้เป็นอของ ในหลวงทั้งหมดเลยสิ คิดโง่ๆอย่างนี้ก็คิด เห็นไหมครับว่าพระองค์ท่านเนี่ยทำอะไรบ้างให้กับพวกท่าน ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำแหล่งการเกษตร เศรษฐกิจพอเพียง แม้แต่การแจกที่ดินทำกิน เห็นไหมครับ และก็คิดโง่ๆอย่างนี้นะครับ มันจึงทำให้บ้านเมืองเกิดความไม่สงบ ดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ ด้วยเหตุดังกล่าว กระผมเต่านินจาครับ จึงไม่สามารถที่จะทนต่อไปอีกได้ และแน่นอนเราจะต้องมาออกมาอีกครั้ง และไม่ใช่แค่ พี่น้อง ชาวจังหวัดลำปางเท่านั้น หลังจากพี่น้องชาวจังหวัดลำปางออกมาอีกรอบหนึ่งที่เรากำลังจะดำเนินการอยู่ในอีกไม่กี่วันเนี่ยนะครับ แน่นอนฮะเราต้องมีการเชิญชวน พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่เขาอาศัยอยู่ในประเทศไทยที่เขาได้รับ พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ อยู่กระทั่งปัจจุบันนี้ อย่างมีความสุข เราคงจะให้พวกท่าน ออกมาด่ากล่าวอย่างนี้ต่อไปอีกไม่ได้ อย่าดูถูกคนเสื้อเหลืองว่าเป็นสัตว์ที่ถูกเกณฑ์มานะฮะ เพราะไอ้บรรดาแกนนำสองสามตัวนี่นะครับ ที่พยายามที่จะดูถูกเหยียดหยามพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย ดังนั้นเราคนไทยทั้งประเทศนะครับ คนไทยส่วนใหญ่ จะบอกทั้งประเทศไม่ได้ เพราะมันมีคนที่ไม่เป็นคนไทยกลุ่มหนึ่ง ที่พยายามที่จะออกมาปลุกปั่นยุยงสร้างปัญหาให้กับบ้านกับเมือง คนไทยส่วนใหญ่จึงไม่สามารถที่จะยอมได้ท่านลองเปิดตาดูสิครับ ว่าพี่น้องชาวไทยที่ออกมากันเป็นเรือนหมื่นเรือนแสนนั้นเนี่ย ใครจ้างครับ อย่าไปโกหกตอแหลเลิกกระล่อนปลิ้นปล้อนเลิกตอแหลเสียที นะครับ เพราะเราบอกแล้วไงครับว่าเราก็จะไม่ทนเหมือนกัน และวันใดก็ตาม ถ้ามีเสียงกดปุ่มนะเชิญชวนเข้ากรุงเทพเราพร้อมครับ เรา คนทางเหนือนะ และพี่น้องทุกชาติพันธุ์เนี่ยนะเรือนแสน ยินดีที่จะเข้ากรุงเทพไป ปกป้องสถาบัน เราไม่ได้ปกป้องใครแต่เราไม่ต้องการให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับสถาบัน ท่านจะว่ากันทางการเมืองก็ว่ากันไปทำไมฮะสู้ในสภาไม่ได้ นะครับก็ออกมาเล่นข้างถนนมีการข่มขู่คุกคามถามว่าใครข่มขู่ใคร อย่างข้อความเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเนี่ยมีการข่มขู่ว่าถ้าในสภาอภิปรายด่ากษัตริย์ไม่ได้ มันก็ต้องให้ระวังเรื่องของข้างถนน เห็นไหมฮะนี่แหละครับนักการเมืองนี่แหละครับผู้ที่จะเข้ามาบริหารประเทศชาติบ้านเมือง ดังนั้น เราจึงขอบอกได้เลยนะครับว่าเราจะสู้ และเราจะไม่ถอยต่อไปอีกแล้วไปดูภาพเหตุการณ์สิครับ ว่าภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนั้น เป็นอย่างไร พี่น้องชาวลำปางพี่น้องชาวยะลาพี่น้อง ชาวไทยส่วนใหญ่ทั้งประเทศ ออกมากันอย่างไร นะครับ แม้แต่ทางด้านศาสนา ทั้งสี่ห้าศาสนาเขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน เขาจับมือร่วมแรงร่วมใจกันทั้งพี่น้องมุสลิมพี่น้องชาวพุทธ พี่น้องชาวซิกพี่น้องชาวคริสต์ นะครับ ก็ออกมา แล้วอย่างนี้แหละครับที่ท่านไปมองเขาว่าเขาเป็นสัตว์ถูกเกณฑ์ออกมา นั่นคือความคิดของสัตว์นะฮะก็เลยคิดว่าคนอื่นเขาเหมือนตัวเองขอโทษ ถึงเราจะเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีก็มีสปีซีส์สูงกว่าสัตว์นะครับ สูงกว่าเหี้ยเยอะแยะมากมาย ดังนั้นเราไม่สะทกสะท้านหรอกครับ กับคำที่กล่าวหา แต่เราก็จะเห็นภาพ เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ในขณะนี้ว่าใครคือสัตว์ ใครคือเหี้ยนะครับไปดูภาพเหตุการณ์ไปดู บุคคลบางท่านนะฮะที่เขาพูดออกมาตรงๆและไปเชิดชูน้ำใจของคำว่าครูบาอาจารย์บางท่านที่เขารักชาติรักแผ่นดินผิดกับอาจารย์บางกลุ่มบางคนที่ร่วมกันทำลายแผ่นดินเกิดของตนเอง แล้วอย่างนี้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยส่วนใหญ่จะยอมได้เหรอครับ จะยอมให้เขาทนด่าพวกเราว่าสัตว์ จะยอมทนว่า ให้เขาเรียกเราว่าเหี้ย จะยอมทนให้เขาเหยียบย่ำต่อไปอย่างนั้นหรือ เราต้องสู้ เพราะเราถอยไม่ได้อีกแล้วนั่นเองครับ
เอง เคลื่อนไหวเคลื่อนไหว เอา ตอนนี้รวมตัวกันประมาณเท่าไหร่ได้
โอ้โหเยอะมากค่ะ
เยอะมาก
เยอะมากนะคะ
แล้วไปไหนมาแล้วบ้างเอ่ย
เออเราเอ่อเริ่มเริ่มนะคะตั้งแถวกันที่บริเวณสวนขวัญเมือง
อืม
อ่าภายในเขตเทศบาลนครยะลาแล้วก็เอ่อเดินผ่านบริเวณเอ่อของโรงหน้าโรงพยาบาลยะลานะคะเดินมาเรื่อยๆ แล้วก็แวะมาตรงบริเวณหน้า เอ่อศูนย์เยาวชนนะคะ
นะครับแล้วก็
เพื่อที่จะเดินแถวไปร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
อ่าฮะ
ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดยะลา
อืม แล้วก็
ซึ่งภาพบรรยากาศวันนี้นะคะอยากให้เห็น ถึงความจงรักภักดีของชาวยะลาสองข้างทางเนี่ยมีคนเดินเข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะ
นะฮะ ครับ
อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ
อืม นะฮะก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ทาง
ช้าๆเดินช้าๆ
ทางเพจเองนะครับแอดมินเองก็ได้ผ่านมาเห็นพอดีนะครับก็อยากจะรู้ว่าทำกิจกรรมอะไรก็จะมาเจอพี่พึ่งพอดีนะครับ
ค่ะวันนี้ในส่วนของสวทยะลาเราก็นำทีมงานทั้งหมดนะคะ
ฮะ
มาเก็บภาพบรรยากาศของความประทับใจของชาวยะลานะคะที่ได้ออกมาร่วมกันนะคะทำความดีนะคะเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะก็เรียกว่าวันนี้บรรยากาศของชาวยะลามาด้วยหัวใจ
อื ม ครับ
มาด้วยหัวใจนะคะทุกคนพร้อมที่จะออกมาปกป้อง
ทุกภาคส่วนเลยที่มากัน
พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะคะออกมาพร้อมจะปกป้องสถาบัน
ครับ
นะคะซึ่งสถาบันคือหัวใจของคนไทย
อืม นะครับ
ค่ะ
นะฮะก็ นะครับขอบคุณพี่พึ่งมากเดี๋ยวเราจะให้พี่พึ่งช่วยบรรยายไปเรื่อยๆผมจะถ่ายภาพโอเค
ได้ค่ะได้ค่ะตอนนี้นะคะก็ อยู่บนถนนสุขยางนะคะถนนพิพิธภัณฑ์ซึ่งถนนเส้นนี้เนี่ยจังหวัดยะลาจัดเป็นถนนเทิดพระเกียรติ
ครับ
เราจะมีกลางคืนนี่จะมีแสงไฟสวยงามนะคะ
อืม
ซึ่งได้จะได้แสดงภาพอขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็จะมีความงดงามของถนนสายนี้นะคะเป็นถนนสายเขาเรียกว่าถนนเทิดพระเกียรตินะคะ
ครับ ครับ
อยู่บริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาและส่วนราชการต่างๆนะคะ
อืม
ทำความเข้าใจสักนิดนึงนะครับพี่น้องพอเรามีจำนวนมากเพราะนั้นถ้าเดินไปประเภทประมาณไม่ได้ นะครับ
ไฟใจคือความสามัคคี รวมยินดีที่เรามีจิตใจเดียวกัน จะรวมทุกข์รวมสุขทุก บอกธงหน่อยลูกบอกธงหน่อยลูกบอกธงหน่อยลูก บอกธงหน่อย บอกธงหน่อย ใจฉันจะส่งถึงกันยังไงเดียวใจเดียวยังไงต่อ ดัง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  สมัครสมานจับมือกันเดินหน้าไป สู่ที่หมายไฟใจคือความสามัคคี รวมยินดี
มันไม่ได้ประสงค์ดี มันเป็นแนวความคิดของความประสงค์ร้าย และต้องการจะทำลายให้เหมือนกับสถาบันทำไมสถาบันเนี่ยเขาจะต้องมีพฤติกรรมมีการกระทำมีวิถีมีการปฏิบัติที่แตกต่างกว่าเราธรรมดา
ทำไม
ถึงเข้าใจไหมว่า พระก็ต้องมีการกระทำที่ต่างกว่าคนธรรมดา
ค่ะ
ถ้าพระลงมาเล่นกับชินลงมาเล่นกับผมวันหนึ่งไอ้ชาวบ้านก็ตบหัวพระ
อืม อ่า
จริงป่ะเพราะถือว่าเหมือนกันสถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนกันถ้าจะปล่อยบอกเออเหมือนคนธรรมดา
อ่า
ยังไงยังไงให้วิพากษ์วิจารณ์ได้
อ่า
เป็นไง
อือฮึ
วันหนึ่งก็หมด
อืม
ขาดความเคารพนับถือขาดความเสื่อม เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นสถาบันมันจะต้องมีรั้วมีกำแพงมีเกาะมีพฤติมีการกระทำซึ่งต่างกว่าคนธรรมดาธรรมดากฎหมายปกป้องคุ้มครองก็ต้องเหนือกว่าธรรมดา
อือฮึ
ถ้าใครกำลังจะบอกว่าอันนี้ไม่ควรมีนั่นแปลว่า นายกำลังมีความประสงค์ มากกว่าที่จะยกเลิกกฎหมาย
อืมบางคนก็บอกว่ายกเลิกกฎหมายเพื่อให้เกิดความเอ่อเขาเรียกว่าไม่แรงและให้มีเสรีภาพแล้วก็ให้ต่างชาติยอมรับได้
ก็ง่ายมากครับมึงก็ไปอยู่ประเทศอื่น เพราะประเทศไหนก็ได้ที่ไม่มีสถาบันมหากษัตริย์มึงก็ไปสิ ประเทศนี้เขาเป็นอย่างนี้เหมือนบ้านผมเนี่ยมีข้อตกลงกันในครอบครัวว่าลูกต้องเป็นอย่างนี้แม่ต้องเป็นอย่างนี้พ่อต้องเป็นอย่างนี้โอ้ยหนูอยู่ไม่ได้มึงก็อยู่บ้านอื่นมาอยู่บ้านกูทำไม ใช่ป่ะเหมือนกันถ้ามึงบอกว่าอยู่ประเทศนี้แล้วรู้สึกอึดอัดโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์สถาบันไม่ได้ ก็มึงก็ยกโคตรพ่อคนแม่มึง ไปไว้ประเทศอื่นที่ประเทศไหนก็ได้ที่เขาไม่มีสถาบันแล้วมึงอยากจะด่าหมูหมากาไก่มึงก็ไปด่าที่ มึงอยู่ประเทศนี้แล้วรู้สึกโอ้โหหนักอกหนักใจเหลือเกินโธ่ ไอ้ปัญญาอ่อน
อ่าขออนุญาตตอบคลิปแล้วกันนะครับ ตอบคอมเมนต์เนาะ นะ มีคนถามว่า อาจารย์ไม่เบิกเนตรอีกเหรอนะ เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ผมเบิกมาตั้งแต่เด็กแล้ว นะครับ เห็นพระองค์ท่านทรงงานมาตั้งแต่เด็กแล้ว ผมเชื่อตาที่ผมเห็นนี่แหละ ตาตัวเองนะครับ เพราะว่าผมเห็นพระองค์ท่านทำงานตลอด แล้วก็ทำงานหนักด้วยนะครับ นะ แล้วก็ ผมไม่เชื่อในสิ่งที่ผมไม่เคยรับรู้ ข้อมูลจริงๆนะครับ ผมไม่ได้มาเป็นบทสรุปแล้วก็ไปพูดให้ใครต่อใครฟังในเชิงที่มันเสียหายนะครับ ในเรื่องที่เราไม่รู้จริงๆเลย แล้วเอาเราไปพูด นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งคือ เกี่ยวกับเรื่องของโครงการของพระองค์ท่าน สี่พัน โครงการนะครับ มีเม้นต์หนึ่งว่า สี่พัน โครงการสวยหรูเนี่ยทำไปได้กี่โครงการเอง ไอ้คำว่ากี่โครงการของคุณเนี่ย นะครับ คุณเคยคิดบ้างไหมว่า มันช่วยคนไทยมากี่สิบล้านคนครับ นะฮะ ถ้าพระองค์ท่านมีชีวิต ยืนยาวสัก สองสามร้อย ปี ผมเชื่อว่า สี่พัน โครงการเนี่ยสำเร็จทุกโครงการนะครับ เพราะฉะนั้นคุณอย่าพูดพล่อยๆครับ ใครจะเลิกติดตามผมใน TikTok ก็เชิญ นะครับ ผมไม่ใช่สลิมหรือไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะ ผมเป็นคนครับ ไม่ใช่ขนมหวาน นะ คุณจะมาพูด จับจ้วงสถาบันแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ นะ ยังไงสถาบัน ก็อยู่ในในหัวใจตลอด เพราะผมเกิดมาผมก็เห็นพระมหากษัตริย์ นะครับ แล้วก็เชื้อพระวงศ์หลายๆพระองค์เนี่ยทรงงานเหมือนกัน นะครับ คุณเกิดมาได้กี่ปีเองครับ คุณมาบอกว่าโอ้โหคุณอย่างนี้ เรื่องราวต่างๆบางทีคุณยังศึกษาไม่ดีเลยคุณออกมาพูดแหละนะครับ ยังไงผมก็เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เหนือหัวของผม นะครับ ส่วนเรื่องการเมืองเนี่ย คุณจะอะไรคุณเต็มที่ไปเลยครับ ผมไม่ยุ่งอยู่แล้วนะฮะ ก็อยากให้ประเทศไทยมันดีอยู่แล้วนะครับ นะฮะ แต่ขอครับ ใครไม่ชอบผมลบออกไปได้เลยนะครับ เลิกเป็นเพื่อนกับผมได้เลย นะครับ ยังไงผมก็ยืนยันว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับ อยู่เหนือหัวผมตลอดชีวิต